มา วันนี้จะพาเด็กๆมา เก็บแตงนะครับดูซิว่าแตงมีสุกหรือเปล่าเกดก็มา พี่โยกบอกว่าเจอแล้วไหนแตงไหนแตงพี่โยก
นี่ครับ แล้วก็
ดูซิว่า
นี่ครับ
เดี๋ยวครับดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยว
แม่แกมาเก็บได้ยัง
ไหนเดี๋ยวดูก่อนอย่าเพิ่งว่ามันหลุดหรือยังขั้วมันน่ะ
ยัง
นี่
จริงๆคะ
ดูขั้วมันอย่างนี้นี่
เอาอีกครับ
นี่ หลุดแล้วโยก
อุ้ย
ยกขึ้นมาเลยโยก
อุ๊บ
เบาๆนะเบาๆนะ ค่อยๆยกขึ้นมา
โอ้
มันจะช้ำ ยกขึ้นมา เอาไปกองไว้ก่อนไปเดี๋ยวเราค่อยกลับแล้วค่อยเอาถือไปทีเดียว
กองไว้ข้างหน้าพี่โยไปกองไว้ข้างหน้าก่อน
แล้ว
โอ้ยมดแล้วนี่
นั่นแหละวางเบานะโยก
อ่ะพี่โยข้าว
ดูสิอันนี้ขั้วหรือยังโยก ไหนติ้นเห็นนะลูก
โอ้
ไหนลูกดูขั้วมันนะว่าหลุดยังถ้ามันหลุดไม่หลุดเดี๋ยวเพิ่งเก็บนะ อย่าไปทำแรงนะโยก
ทำไมอ่ะ ขั้วมันเหรอ
แค่ดูเฉยๆว่าหลุดหรือยังนั่นน่ะ
ดูว่าขั้วมันหลุดยังพี่โยถ้าขั้วยังไม่หลุด
ยัง
ตินไปแตะดูสิลูก แตะเบาๆว่ามันหลุดหรือยัง
แล้วขั้วมันละบิง
แต่ขั้วมันอ่ะ
เอาใบมาออดอน
อันนั้นน่าจะยังดอกดูไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ทำให้เดินออก
อ่ะ โยกทำให้หน่อยสิ แตะเบาๆว่าหลุดหรือยัง ยังเนาะโอเคหูนี่พอเจอลูกหนึ่งนี่ นี่ ใครจะไปแตะดูลูกนี้นี่ นั่น
แล้วก็ไหน
เข้าไปที่โยกแตะดูขั้วมันสิ
ตรงไหนอ่ะ
ขั้วมันอยู่ฝั่งนู้น
ตรงนี้เหรอ
หลุดยังในอาญาออกซิตักดูหน่อยอาญาออกซิอาญามันบังมองไม่เห็น อ๋อ ยังหรอกยังไม่สุก ไปสิเห็นอีกไหมโยก
ยัง
ตรงนี้น่ะ มีพริกด้วย
ทางนั้นเห็นไหม
เอาพี่โยอันนี้ไปไหนพี่
ไหนเจอแล้วเหรอโอ้ย โยกปืนเก็บไว้ก่อนนะ มาถือให้เอาไปกองไว้ด้วยกันนะ
หงา
ตินเจออะไรครับ
อีกนิดนึง
ไหนไหนดูสิ โอ้ตินเจอพริกทำไงดีลูก
เอาไปกิน
เก็บเอามากินเลยเหรอ ไหนไหนไหนดูหน่อยสิโชว์หน่อยสิลูก โอ้แดงแป๊ดเลย
เจอพริกสุกตรงนี้ด้วย
ไหน เอาให้ตะแก้วเก็บแค่บอกตะแก้วเนอะ มายกมาอีกมาหาแตงอีกมา วันนี้ผลใหญ่มาเลยโยก
โอ้เจอแล้วหนึ่งคน
มันดูนี่โยกนั่นไม่ดูนั่นไม่สุกหรอกโยกนั่นน่ะ นี่ มันดูซิว่าสุกหรือยัง
อะไรแล้วนี่ฝน
นี่ดูขั้วมันก่อนสิ ดูยัง ยังไม่สุกเลย
ไฟเน่า
เน่าเหรอนะลูกอุ้ยเน่าไปลูกหนึ่ง
ไหน
นี่ ดูซิสุกยังดูซิ
กัน
ยัง
เอ้ย
โอ้โห
เราจะไว้นี่เหรอ
รกเกินไปแล้ว
แต่ระวังด้วยนะ
ระวังด้วยเดินดีๆระวังด้วย เด็กๆ
ระวังไร
ระวังสัตว์ร้าย
ไม่จับได้ด้วยเหรอ
อาจจะมีเรามองไม่เห็นไงมันรก ไปข้ามไปเกตข้ามไป
ข้ามไม่ได้
ก้าวขาสูงๆเกต
เกต
โยกช่วยเกตหน่อยโยก
เกตเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
ปึ๊บ
ในนั่นแหละ
เก่งมากเกต
ไปเลย
อันนี้ไม่สุกเหรอ
เก่งมาก ยัง
ไม่ กระโดด กระโดด
มัน
ทางตัน ไหว
โดดไหวไหมโยก
ไหว
หนึ่ง สอง ตินหนึ่งสอง
เดี๋ยวแม่อุ้มไปขึ้น
หนึ่งสองฮึบโอ้โหเกตกระโดด
ต้องตามไม่ได้หรอกมั้งลูก
กระโดด
โดดเลยต้องกลัว
ไปเลย
เกตเอ้าหนึ่ง
เดี๋ยวให้พี่เกดก่อน พี่เกดไปก่อนพี่เกดไปก่อน พี่เกดไม่ได้เดี๋ยวแม่จับมือพี่เกดกระโดดก่อน โอ้
เกตข้ามเลย
เดี๋ยวต้องตามมันหลุม สูง เกดกระโดดไปยายจับมือให้เกด
อือฮะ
โอ้ไปโอ้ย
อือหือมันลิงเลย
ค่ะก็ต้องตายังตัวเล็ก
เหยียบแตงหมดแล้วนะออกดอกด้วยนี่ ส่วนนี้ได้แค่2ลูกเดี๋ยวไปดูที่ต่อไปอีก
ต้องตาอย่าจับนี่นอนเต็มเลย
มีหนอนด้วยเอา
เอาทิ้งเลยไว้ให้นกให้ไก่กานกกินไป
ไว้นี่แหละทั้งนั้น ไปเดี๋ยวไปเก็บอีกที่หนึ่ง
นั่งลง
ต้องตารอนี่นะจ๊ะต้องตาจ๋ารอกระเกตนะจ๊ะ
เอา ก่อนไปจะได้มีแรง
เดี๋ยวเกตรออยู่นี่นะจ๊ะเกตนะ
ต้องตามมันจะหกลูกเอาไว้ตรงนี้
เดี๋ยวผู้ชายเราไปเก็บกันให้ผู้หญิงรออยู่นี่แหละมาแต่ผู้ชายเรา ตรงนี้เองนี่เดินไปนิดเดียวเองนี่
เอาเนื้อสิ
เดินไปนิดนึง ตรงคันนาไปโยกเดินมา เจอยังเจอยัง
แดง เจอแล้วตรงนี้
มาดูสิมา <laughs> หลักดินเลยเอาแหวกยาออกสิดูสิมันสุกยัง ว้าว ไหน
เกือบ
อุ้ย
วัว
ยกขึ้นมาสิ อู้ เบาๆมือหน่อยนะ
งับ ตีนถือ
อู้ ลูกใหญ่เลยตรงนี้นะสุกยังดูสิ
อุ้ยสุกแล้ว
สุกแล้วขั้วหลุดแล้วอู้ นี่ก็ลูกใหญ่
อุ้ยหนอน
ไหน อุ้ยมีหนอนเกาะตัวหนึ่งนิดเดียวเอง ไป ยกขึ้นมาเอาออกแล้ว เอามากองไว้ก่อนโยกเดี๋ยวเรากลับค่อยจะเก็บไป
นี่เหรอ
ไหนลูกนึงล่ะดินไว้ไหน
โอ้
เอามากองไว้ด้วยกันโยก ดูสิหลุดยัง อันนี้ยังไม่หลุด
หลุดแล้ว
ยังเอ้ยจริงเหรอ ไหน แม่ปล่อยโอ้ยัง
เห็นรอย
รอก่อน
ไปกัน
โอเคตินรอพ่อนั่นแหละลูกเดี๋ยวพ่อไป
นี่จะดูเดี๋ยวพี่เอาสีมาให้ดูนะ
เจอลิงโลกแล้วโยก
เย้
ดูสิสุกอย่างดูขั้วมันสิ
ขออันนี้ออกก่อน มันติด
หลุดยัง
หลุดแล้ว
หลุดแล้วยกขึ้นมาเลย โอ้โหหอมไหมโยกดมดูสิ เหลืองแล้วเนี่ยลูกเนี่ย เดี๋ยวแบกจ้าก่อนเนี่ยนะ
โอ้
โอ้หลุดแล้ว ยกขึ้นมายก โอ้ ว้าว
เราต้องยกหน่อย
ไม่ไหวเหรอ
ไง
ดมสิหอมไหม
ตาตาเอาไว้กิน
เอาวางไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขายกไปทีเดียว โยกนี่สองลูกเลยโยกดูสิ
อุ้ยอันนี้สุกแล้วหรือเปล่านะ
ดูสิว่าไหนมีขั้วหลุดไหมดูสิดูขั้วมันดูขั้วมัน หลุดแล้วเหรอเอาออกเลยยกขึ้นมา
ตาตายกไงยกอันนี้
ยกขึ้นมา อู้หนูสุกสองลูกแล้วนี่เอาคนละอัน
ไงยกอันนี้นะ
หอมไหมดูสิหอมไหม โอ้โหชูนิ้วโป้งเลย
อันนั้น
โหหอมมากเลย โยกดูสิ
โอ้สุกแล้ว
ไหนดูขั้วมันที่อุ้ยหลุดแล้ว
บอกอุ้ยอันนี้
อุ้ย
ส้มเลย
สีส้ม
เฮ้ย
เหมือนอะไรเนี่ย มันไม่เหมือนแตงไทยเลยเนาะ
อันนี้มันไม่ใช่แตง
หอมไหม เอาไปกองไว้ด้วยกันไป
มันเห็นตะแก้วไป
ใครเรียก มันจะแก้วอยู่กระท่อม พี่โยกับพี่ตินกำลังเดินมา เดินมุงคะนาไม่ได้ เพราะว่าหญ้าเยอะเกินไประวังเหยียบข้าวนะ ตินกลัวหญ้าบอกแล้วใส่รองเท้าท็อปมาไม่เชื่อพ่อ เก่งมากพี่โยเก่งมากโอ้โห
นับเป็นในเจอันเหลืองอลามด้วย
ลูกนี้แหละน้าปิ่นชอบน้าปิ่นชอบลูกนี้มันจะเนื้อเหนียว
เหมือนไม่ใช่แตงไทยเลยอ่ะ ใช่ใช่เนื้อเหนียว
แต่เนื้อเหลืองอลาม
มาเองโลกเกือบถึงแล้วโลกมาสู้ๆ
เจอ
เอ้า ตินขึ้นคะนาโลกมันลงน้ำมันขึ้นคะนาเลยโลก ขึ้นคะนาเลยครับ
น้ำหน่อย แล้วไปน้ำหน่อย
อ๋อ
น้ำอยู่ในรถ
ไปเอาน้ำก่อน
อันนี้กลัวยาเจ้าชู้สู้ลุยน้ำดีกว่า
พี่ปิ่นเอามาค่ะ
พี่ตินสู้สู้พี่ตินสู้สู้เกือบถึงแล้วครับโอ้โหในที่สุดพี่ตินก็ทำสำเร็จแล้วถือแตงไทยมาได้หนึ่งลูกไปเอามาให้แม่ไป แม่ <laughs> อย่างหนักเลยลูกเนี่ยหนักมากเลย
ไหมอ่ะตาตัก
ฮะ
ของรักน่ะ
เก่งมากเลยครับลูกชายแม่
โอ้โห
นี่นะนี่ยังไม่หมดเลยนะคะ
พี่ตินน้ำลูก
ทำสิต่าง
ติน ว้าว
เอามาแล้วดอกรัก
พี่ตินน้ำสิกี่ลูกพี่ตินน้ำสิอุ้ย นี่เอาดอกรักมาให้แฟนเขาเฉยเลย เอา เอาดอกรักแฟนเขาหรือเปล่าเนี่ย
พี่โยเอาดอกรักมาให้แม่ลูก
ไหนดูหน่อยสิ โอ้โหพี่โยกเก็บดอกรักมาให้แฟนเขาเฉยเลย เขามีลูกแล้วนะโยกเขามีลูกมีผัวแล้วโยก
ก็อย่าแย่งหนูไม่ใช่แย่ง
แย่งเลยนะ เอ็งจะแย่งจริงๆนะโยก
เราเล่นนะ
อ๋อเราเล่นเราค่อยยังชั่วหน่อย
จะเล่นมุก
เรามาฟังต้องตาร้องเพลงไหนร้องเพลงใหม่สิคะ แตงโม
เอาแค่เอามาวางไว้บนนี้
อื
ไม่อยากกินอ่ะ
ขึ้นสิ
ขึ้นไปนับลูกมันมีกี่ลูกตินนับสิมีกี่ลูก
เอาแล้วน้ำนี้ล่ะ
มันจะหมดแล้วเอาวันใหม่ไป
เอากินได้
ขึ้นไป ขึ้นมาเร็วขึ้นตรงล้อสิลูก หนูขึ้นตรงล้อ ตกนะตกนะ มาขึ้นแล้วมานับเร็วว่ามีแตงฝีมือพี่ตินตินกับพี่โยที่เก็บแตงได้ เดี๋ยวค่อยกินนับก่อน
นับก่อนสิมีกี่ลูก
นับพี่ตินตินกับพี่โยมาหันมานั่งตรงนี้มานั่งนับหันไปดูกล้องเร็วจะได้ดูตัวเองตอนอยู่ YouTube
หนึ่งสองสาม
ไหนเริ่มนับจากไหนเริ่มนับจากซ้ายมือก่อน พี่ตินไปนับจากซ้ายมือตรง
ผมมาเป็นฝ่ายนี้รวมถึงตรงนี้ตรงนี้ตรง
นับสิมีกี่ลูก นับ
สองสาม
นี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ติดนับสิลูก
สองสามสี่
สอง
ห้าหก เจ็ด
มีแต่อีกไหมอ่ะอยากเก็บอ่ะ
มี
ไปเดี๋ยวพาไป
เก้า
เย่
10 เอาทุกคนทำสิทำสิเอ๊
ได้ 10ลูกแล้ว
จริงๆครับ
ทำคนเดียวไป